เข้าสวน ชมสวนผักคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็อยู่กับสวนผักนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง หิวยามใดเข้าสวน ก็ได้เมนูไปกินแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นฉ่ายข้อย หอมแรง ขึ้นฉ่ายแล้วผักอีตู่ งามคักงามแน่ผักอีตู่ข้อย อือ ออกดอก อื้อหอมแรงพ่อแม่พี่น้อง ผักอีตู่ งามคักงามแน่ ต้นหมากพริก ผสมกันอยู่นี่แหละ ผักปังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามแรง เบิ่งพู้นผักอีตู่ งามคักงามแน่แท้ ผักชี ซุมมะเขือ มะเขืองามแรง แตงโมนี่ยังคือสิบ่ได้กินง่ายดอกพ่อแม่พี่น้อง ยังน้อยน้อยอยู่ พวมแตกดอกออกหมากออกผลมา ลูกนี่คือเหี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ข้อยบ่ได้รดน้ำแห้งหมดพ่อแม่พี่น้อง หมากละ ออกดอกแล้วมะละข้อย เด้ แห้งเหี่ยวหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องปลูกใส่กระถาง มะละ ความแตก หมากละละงอดละแงอยู่หั้นพ่อแม่พี่น้อง หมากถั่ว ให้ลูกข้อยมากินหมากถั่วก่อน ปิกซี ปิกซี vieni amore mangi ปิกซี ปิก มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมากินหมากถั่ว อื้อ หมากถั่ว แซ่บบ่ล่ะ หวานแรง อะ แซ่บบ่ เอาล่ะ ยังมีอีกอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอาไว้ตำกินฝักเดียวหั่นแหละลูก อืมเบิ่งตัวเพียพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยจะมาจัดการตัวเพีย